ออยเตรียสลูน ออยเพิ่มพูน บายตึ๊กเจีย สวัสดีวันพฤหัสบดี ข้อคิด โลกกับธรรม ควรเร่งสร้างกรรมดีหนีกรรมชั่ว ไม่พาตัวพาใจใฝ่ตัณหา หมั่นเจริญศีลสมาธิและปัญญา จึงจะพาให้พ้นทุกข์สุขนิรันดร์ โอวาทธรรม พระสุปฏิปันโน หลวงปู่ตื้อ อจรธัมโม วัดป่าอรัญวิเวก อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม เมื่อเป็นพระเจ้าแผ่นดินโลกุตตรมนุษย์ได้เป็นพระอรหันต์เข้าพระนิพพานไปแล้ว พระนิพพานก็ยังมีอยู่ไม่เสื่อมสูญ พระพุทธเจ้าเข้าพระนิพพานก็มีอยู่ในพระนิพพานนั้นแล พระโมคคัลลา พระสารีบุตร พระอนุรุทธะ พระอานนท์ เข้านิพพาน ก็มีอยู่ในพระนิพพานนั่นแล นางภิกษุณีทั้งหลายได้บวชกายวาจาใจ ใจก็เป็นพระนิพพานแล้ว เข้าพระนิพพานได้ด้วย เหมือนกับพระจันทร์ พระจันทร์ไม่มีวันแก่ พระจันทร์ไม่มีวันเจ็บ พระจันทร์ไม่มีร้อน ไม่มีหนาว ดาวไม่มีเกิดไม่มีตาย คนเรานี้เป็นบ้าบอ คอยาวตาขาวลิ้นยาว ใช้ไม่ได้ ส่วนพระธรรมคำสั่งสอนเกิดจากหัวใจของพระพุทธเจ้า เกิดจากหัวใจของพระอรหันต์ทั้งหลาย ทำไมพวกเราทั้งหลายและพวกท่านทั้งหลายจึงไม่รู้ ทำไมเราจึงไม่เห็น ถ้าเราเป็นพระอรหันต์ เป็นพระโสดาบัน เป็นพระอนาคามีเมื่อใด ก็เมื่อนั้นแหละ จึงจะเห็น จะรู้ที่อยู่ของพระพุทธเจ้า ที่อยู่ของพระอรหันต์เจ้าทั้งหลาย